มื้อนี้ก็คือเก่า ว่าสิมาหาหอยคือเก่า พู้นน่ะ น้ำทาบๆ อยู่ บ่ทันได้ลง ปล่อยหน่วยตรวจการลงไปแล้ว <laughs> สิลงทีหลังหมู่ เป็นจั่งใดบุ สิมีบ่มีบุ มื้อนี้ก็ได้ รถลงหนอง ใกล้หนองบ่ได้มื้อนี้ จอดไว้โนนป่ามันพี้ ลงไปหนองบ่ได้ ทางฮกคักโพด รถหลาย รถใหม่ๆ งามๆ มันสิหลายน่ะ <laughs> เลยสิจอดไว้โนนป่ามันพี้ล่ะ คันได้จั่งแบกมาใส่เอาหอย บ่ได้ก็อุ้มมาโลด มานี่มาป่ามันเพิ่น นี่ล่ะโนนรถจอด หม่องไว้รถน่ะ ขี้ดินทรายปุย ว้าย ปุยหน้าปุยหลัง ปุยหลังปุยหน้านี่แหละ ฮอดมานี่ทางลงมานี่ บักตาล บักตาลบ่สุกแล้วบ่ พอจะบ่ายเข้าบ่ <laughs> เอ้ย อาวุธยุทโธปกรณ์ ห้อย ลืมวิ่งตัวนี้แหม สิเดี๋ยววิ่งตัวนี้ ลงคลิปซะก่อนจั่งสิไปเอาวิ่ง โอ้ นี่แล้ว หาอยู่หาอยาก หาอยากหากิน บ่มีผู้ลงในมื้อนี้ มันอึดแล้วเท่าใดเนาะ เลยบ่มีผู้มา มีแต่ผีบ้าซาตายมามื้อใดก็ได้ เอาส่ำนี้สาก่อน จบข่าว